สวัสดีครับ จากที่มีสมาชิกนะครับสอบถามเข้ามานะครับว่าอยากรู้วิธีการส่งไลน์แจ้งเตือนครั้งเดียวแล้วก็ส่งไปหลายๆกลุ่มเนี่ยนะครับเราจะต้องปรับโค้ดยังไงหรือว่าเขียนโค้ดยังไงนะครับให้มันสามารถส่งได้นะครับในคลิปนี้ก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการแก้ไขโค้ดนะครับเพื่อให้ส่งไลน์แจ้งเตือนได้หลายๆกลุ่มนะครับ โอเคนะครับผมจะเริ่มโดยการเขียนสคริปต์เลยนะครับมาที่ใหม่นะครับ แล้วก็นะครับสคริปต์นะครับ ในการทำลายแจ้งเตือนเนี่ยเราจะใช้ Google Apps Script นะครับในการทำงานนะครับ เราจะดึงข้อมูลมาจากชีตก็ได้จากฟอร์มก็ได้นะครับแล้วก็ขั้นตอนการส่งก็แค่ใช้ฟังก์ชัน send line notify ส่งไปแค่นั้นเองนะครับ ทีนี้นะครับโค้ดนะครับเดี๋ยวจะแชร์ไว้ใต้คลิปสอนให้กันแล้วกันนะครับเดี๋ยวทำการปรับนะครับ โค้ดให้ใหญ่ๆขึ้นนิดนึงนะฮะ ซูมฟอนต์นิดนึงนะฮะ โอเคนะครับ โค้ดนะครับผมจะแชร์ไว้ตรงนี้นะครับก็ Copy มาเลยนะครับเดี๋ยวอธิบายวิธีการใช้งานนะครับ Copy มาก็วางแบบนี้เลยนะครับฟังก์ชัน send line notify message นะครับ จากนั้นนะครับเราก็นะครับใส่โทเค็นนะครับว่าเราจะแจ้งไปที่1ต่อ1หรือว่าแจ้งเข้าไปที่กลุ่มนะครับกลุ่ม 1 กลุ่ม 2 กลุ่ม 3 ก็ใช้คอมมานะครับคั่นไปเรื่อยๆนะครับ คั่นด้วยคอมมาแล้วก็โทเค็นให้อยู่ภายใต้เครื่องหมาย single quote นะครับผมขอยกตัวอย่างสัก 2 กลุ่มนะครับ ทดสอบตัวแรกเป็นทดสอบแจ้งเตือนนะครับ notify ทดสอบแจ้งเตือนเอามาไว้ที่โทเค็น1นะครับวางลงไปนะครับอันนี้ออกโทเค็นมาเรียบร้อยนะครับแล้วก็บอทนะจ๊ะนะครับ บอทนะจ๊ะนะครับก็เป็นโทเค็น2นะครับ แบบนี้นะครับถ้ามีหลายกลุ่มก็คอมมานะครับ single quote แล้วก็วางลงไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าข้อมูลเหล่านี้นะครับโทเค็นมันก็จะอยู่ภายใต้วงเล็บปีกวงเล็บสี่เหลี่ยมแบบนี้ก้ามปูเนี่ยมันเป็น array นะครับมันเป็น array พอมันเป็น array แล้วนะครับเวลาที่เราจะให้มันทำงานเราก็จะใช้นะครับ for นะครับ loop for นะครับ for while i เท่ากับ0นะครับถ้า i น้อยกว่า token length นะครับก็คือ มีโทเค็นกี่อันนะครับถ้ายังส่งไม่หมดส่งยังไม่หมดมันก็ i บวกบวกนะครับ เสร็จแล้วบรรทัดที่ 12เนี่ยนะครับก็ authorization นะครับแล้วก็ให้บวกโทเค็น i นะครับก็ส่งไปทีละชุดนะครับทีละโทเค็นส่งไปทีละโทเค็นนะฮะจนครบทุกโทเค็นที่อยู่ใน array นี่แหละนะครับมีแค่นี้เองนะฮะ เดี๋ยวปรับโค้ด format document สวยๆแบบนี้นะครับ ส่วนฟังก์ชันตัวนี้นะครับเราก็ไปทำฟังก์ชันธรรมดานะครับ ผมก็จะลอง สร้างตัวแปรว่านะครับ message ขึ้นมานะครับสมมติว่า message นะฮะ มีค่าเท่ากับข้อความที่จะส่งไปว่าอะไรนะครับ ผมก็จะ พิมพ์คำว่าทดสอบนะครับ ส่งแจ้งเตือน แบบหลายกลุ่มอย่างเงี้ยนะครับ แบบหลายกลุ่ม โอเคนะครับ จากนั้นนะฮะก็เรียกฟังก์ชันนะครับเนี้ย copy send line notify message ตรงนี้นะครับ Ctrl C นะครับ แล้วก็ เนี่ยให้ฟังก์ชันมันทำงานนะครับ พอฟังก์ชันนี้ทำงานมันก็จะมาทำงานใน ลูปตรงนี้นะครับ ก็ส่งออกไปแค่นี้เองนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับ บันทึกโครงการไม่มีชื่อนะครับ ส่งไลน์นะฮะแจ้งเตือน หลายกลุ่ม ครับ กดเปลี่ยนชื่อครับ เสร็จแล้วก็กดบันทึกครับ บันทึกแล้วเราก็เรียกใช้นะฮะ ทดสอบนะทดสอบเลยนะฮะกดทดสอบนะฮะ ดูซิมันจะส่งให้เรานะครับ2กลุ่มนี้ได้ไหมนะครับ บันทึกดำเนินการต้องได้รับสิทธิ์แล้วก็คลิกไปที่ตรวจสอบสิทธิ์นะครับ เลือกบัญชีอีเมลนะฮะ ไปที่ขั้นสูงนะฮะ ไปที่แจ้งเตือนหลายกลุ่มไม่ปลอดภัยนะครับ แล้วก็กดปุ่มอนุญาตครับ เริ่มดำเนินการเรียบร้อยเห็นไหมครับเนี่ยมีแล้วนะครับนี่ ไลน์เรากระพริบแล้วนะครับ ก็คลิกเปิดขึ้นมา นี่คลิกเข้าไปนะครับบอทนะจ๊ะนะครับเห็นไหมฮะ ทดสอบแจ้งเตือนนะครับ ทดสอบแจ้งเตือนเข้าไปหลายกลุ่มนะครับ กับบอทนะจ๊ะทดสอบแจ้งเตือนเข้าไปหลายกลุ่มเห็นไหมครับ ก็ส่งได้เรียบร้อย2กลุ่มนะครับ อันนี้เป็นการแจ้งเตือนแบบ1ต่อ1นะฮะ ตามนี้เลยนะครับ ที่เราเอาโทเค็นเข้าไป ก็จะมีทดสอบแจ้งเตือนกับบอทนะจ๊ะนะครับ เนี่ยทดสอบแจ้งเตือนกับบอทนะจ๊ะก็ส่งเรียบร้อยนะครับ โค้ดมีแค่นี้เองครับ ก็คือ มาปรับ for อยู่ในนี้เลยก็ได้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ เป็น send line notify message ธรรมดานะครับ message ตัวนี้เราก็ไปรับมานะครับ ไม่ว่าจะไปดึงข้อมูลมาจากชีตไปดึงข้อมูลมาจากฟอร์มอะไรต่างๆ เรียบร้อยก็นะครับ ก็ใช้คำสั่งนะครับ ตามที่เคยได้โค้ดไปนะครับ แต่ตอนขั้นตอนการส่งหลายๆกลุ่มนะครับ ก็ใส่เข้าไปแบบนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นหลายๆรูปแบบนะครับในการส่งนะครับ มันมีหลายวิธีนะฮะ นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็สามารถใช้ได้นะครับ โอเคนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ